ครับพี่น้องผมตกปลาหาอยู่หากินครับ มื้อนี้พามา ตกปลาสูตรครับผม กลางหนองหาน หนองหานสกลนครครับผมมากับเซียนพุทธครับ แล้วก็นี่เซียนพีท <laughs> นี่เซียนตัวจริงครับผมมื้อนี้สามคนครับผมลุยกลางหนองหาน มาลุ้นมันครับว่าเฮาสิหมานบ่ ตัวพูดตีลงไปไม่เดียวครับผม ได้มาเลย ใส่ นี่ครับ เพิ่งลงไปเมื่อกี้นี่ ไม่เดียวไม่แรกเลย ได้เสยโอ้มานเสยครับ
อืม ต้นได้
มันไกลอยู่บ่ มันไกลแล้วใหญ่ตัวนึง
อืมหนูไปอยู่ตรงไหนเนี่ย หนูไปอยู่ตรงไหนก็ไม่ได้
อยู่ตรงไหนก็ได้
เนี่ยเหยื่ออะไรเหยื่อปูนบ่
เอาเหยื่อสปูน เอาเหยื่อสปูน
สปูนครับนี่อันใดกินดีกัน
อืมจาน จักคือกัน
ยืนหัวเรือได้บ่เนี่ย
ได้ ยืนมือได้หัวเรือ
บ่ได้เกะกะกัน ขาวๆนี่หลุมปลาหมอตาลบ่วะนี่
ครับ
โอ้ คันก้านนี่ได้แท่งในน้ำซ้ำนี่นะ
แจ้งแล้ว มันบ่ลงอ่ะ
ตีไปไกลโพดบ่วะ อีตานั่นพาไปหันแล้ว แล้วยกขึ้นเทิงๆนะ เหงื่อ แล้วที่ยกลอยมันลอยผิวน้ำนะ โอ้สูบพิษได้บ่น้อมื้อนี้เนาะ โอ้ยหลุดบ่วะ เฮ้ยมันก็ถึกแล้วนึงฮะคือเห็นแวบๆละ
อืม
เฮ้ยนี่เด้ นึกว่าหลุด <laughs> อ่าครับผมแต้มแรกของเรามาแล้วครับนี่ประสูตรน้อยน้องหัน โล่งไม้แรกได้คนละตัวนิดหน่อยครับผม ตัวพูดได้ตัวหนึ่งผมได้ตัวหนึ่ง อาจจะเป็นน้ำบริเฮ็ดน้ำปูเฮ็ดน้ำปูเนี่ยจังหน่อยมะมื้อนี้เอาหน้ามื้อนี้ครับเฮ็ดน้ำปู <laughs> บ่ได้บ่ได้ของแท้มากครับผม อ่ะ เว้ยลูกหลานหาอยากหากินมันมาเด้อในป่าไปอยากกินปกปักรักษาอยู่ที่ดีทั่วขอให้มัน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 ครับ บ่ได้ของแท้มาใส่แบบนี้ไปก่อน
โยนแล้วแม่ของผมฮะ
สิ้นใจกันครับ <laughs> ออกคลิปเลยพีทออกคลิปละมือนี่ เอาตัวใหญ่ได้พีทมาโชว์
ทำไมอ่ะ
เอฟ ซี ได้พีทเด้อ
ทำไมไม่ได้หรอกเข้าใจนะ
ปลดคือเก่า
เอาเลย ไม่เป็นไร
โอ้ยหนาลอกก็บ่เปิด
เปิดแล้ว ไม่ได้เนี่ยวัดเจ้า
มาแล้วครับผมมาแล้วครับโอ้ เสี้ยนพีดครับเสี้ยนพีดเออ <laughs> ใส่ใส่เอาขึ้นมาโชว์ด้วยโอ้ อ่าเสี้ยนพีดมาแล้วครับผมโอ้มันแท้ว่าแม่นตัวใหญ่กว่าพีดขึ้นนั่นเข้ามาแท้
ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่อยู่เลย
เบิ่งเบิ่ง action ขั้นครับผม หน้าสีใหญ่ครับตัวนี้โอ้ยโอ้ยบักใหญ่ บักใหญ่ <laughs> โอ้ย นี่ครับผมเสี้ยนพีดครับผม <laughs> เรียนมาสูตรใหญ่แล้ว โอ้ว่าคือหมันเถอะวะยกนิ้วด้วยยกนิ้วด้วยนิ้วโป้ด้วย โอ้ หมันขนาดเลย
ค่ะ แน่นอนเอ๊ะ
อ่า
กว่าแล้ว เอาเหยื่อมาตัวนั้น
<laughs>
ง่ายอยู่
ครับ เสี้ยนพูดเอาขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับผม ตัวบักใหญ่เลยโอ้
What the hell?
โอ้ยถือโอ้ยกินมิดคอเลย โอ้เสี้ยนพีดหมันเถอะวะ เอาให้พ่อปลดเอาให้ให้พ่อปลดครับ โอ้หมานเถอะวะ โอ้ของแท้เลยดิ
เฮ้ย
<laughs> โอ้
มาอีกแล้วเดี๋ยวมันจะหลุด
ตัวเดิม
เซียนพุทธออกมาอีกแล้วครับผม
พ่ออันนี้ก็ได้
หมานแต่สองคนพ่อกับลูกเนี่ย <laughs> โอ้ในการในการ
ตีตี
ตกไปตกมาเบิดแห้งครับผม กินขนมจังหน่อย โอ้เซียนพีทหมันเหรอวะ
<laughs>
เอาให้พ่อปลดเอาให้ให้พ่อปลดครับ โอ้หมันเหรอวะ โอ้ของแท้เลยดิ <laughs> โอ้ โอ้เซียนพุดออกมาอีกแล้วครับผมเอ้าหลุดพอดี
What?
นี่ครับผมมาแล้วมาแล้ว
ยังไม่ได้
มาแล้วครับผมมาแล้วใส่สวย
โอ้คือ ไกลแท้
ใส่สวย
ว้าว
เออ
งามขนาดเลย
อืม
นี่ครับผม
งาม
มาแล้วมาแล้ว <laughs> ใส่สวยครับใส่สวย เส้นพิษหมานอีกแล้วครับผมแต่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมันจะกอมือนะครับ
อยู่ดีๆ
โอ้หมานเสยวะ
หมุนหมุนอยู่ดีๆนะ โห
เบิ่งตัวปลาครับ เท่าซองนิ้วนี่
มา พ่อได้หลายก็หนูอีก
<laughs> โอ้ย
นี่โยนลงไปมีปลาบ้างนะกิน โอ้หลุด
<laughs> ตัวหน่อย
ฮะ
นี่ครับผม
อีกแล้ว
ตัวสูตรนี่จะใส่นี่แหละ
เออ
<laughs> มินิมินิ ตัวพุดออกมาอีกเลยครับ ตัวนี้หน่อยว่าสัตว์เนี่ย
แล้วอ่ะพ่ออ่ะ
พ่อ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 กันกับเนื้อเลยปลา
กับเบ็ดนั่นแหละ
<laughs> เอาเก็บแต้มนิดหน่อยก็เอาครับผมเราขึ้นมาอีกแล้วครับผม ติดติดกันเลย
ลึก
ถ้าตัวปลาหัน มีแต่น้อยๆครับผม ได้ตัวละพิษมือนี่ หืมเส้นพิษได้ตัวละมือนี่
สามตัว
ปลาได้สามตัวเลยนี่โอ้ฝีมือแต่ว่า
เป็นกับเบ็ด
เส้นพุดมาอีกแล้วครับผม ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับไม้นี่ ส่วนมากครับมีแต่ใส่ มินิมินิ <laughs> ใส่ปิ่งนิดหน่อยครับผมนี่ครับนิดหน่อยก็จะรุ่นนี้แหละตัวใหญ่ก็เงี้ยน้อยหนึ่ง <laughs> นี่ครับเสี้ยนซ้ำไหนนี่นอนตึกเลย <laughs> ระดับเสี้ยนเขานอนตกเอา
เอาเบ็ดมานี่ตีกับเบ็ดโอ้ โอ้ โอ้มันคือโค้ง โอ้หมุนมันเร็ว
นานมาแล้วมาแล้วนี่ครับ เสี้ยนพุดมาอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
มาแต่ผู้เดียวแล้ววะ <laughs> ว่าคนมาแต่ผู้เดียวเว้ยแต่ว่าปลาตัวใหญ่ครับสับสองนิ้วนี่แหละ ที่ลึก <laughs> เสี้ยนพุดเอาขึ้นมาอีกแล้วครับ
มาเป็นตัวใดอ่า
โอ้ มันเด้อผู้เดียวเอ้าเดี๋ยวก็ขาดอีกพี่เด้อ
บัวขาดดอก
โอ้โหของแท้แล้วดิ
ของแท้เลยมันเอง
โอ้โห มันขนาดครับผม
อู
เสียนผิดเสียนผิดโอ้้ย
อุ้ย
โอ้
วันนี้มันฟุกกัด
ยนี่ครับโอ้ยฟุกจัดเอ้าหลุดแล้ว
ว้าวไม่ต้องปลดเลย
โอ้ยหาเว้ย ข้าเปิดตะกล้อง โอ้ยเซ็งเถอะวะ โอ้ย
ยังอยู่ได้
ยังอยู่บ่
อืม
อ่าน
โอ
นี่ครับผม
้
เอ้ยใส่สวยครับผมใส่สวย เห็นวันนี้พิษโตไงนี่พิษ
ได้แล้วตัวใหญ่นี่ตัวพิษ
ได้แต่ตัวใหญ่
โอ้
จะกดติดบูกล้องกันเลย
เสียวะ
อีหยังวะ <laughs> พิษพิษโอ้โอ้โอ้สูสูโอ้ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เด้อตัวนี้ โอ้ย ใส่สวยใส่สวย อ่านอ่าน
อ้าวเขาไปที่นี่ได้นะ
อ่าน เอ้ย อีกตัวหนึ่งครับผมใส่สวย
ใส่
ๆมาแล้วมาแล้ว <laughs> โอ้หมานเถอะเฮ้ย นี่ครับผมโอ้ย เสียนผิดมาอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ไม่ยอมเลยเสียนผิด <laughs> เห็นเห็นเขาได้ว่าไรว่าเสียนผิดเอาเลยเว้ยโอ
ที่เท่าไหร่แล้วนี่
้
ตัวที่เท่าไหร่แล้ว
เบื้องตัวนี้ครับผมซ้ำกันเลยกับเหยื่อ <laughs> โอ้ยน้อยก็น้อยโพดปลากับเหยื่อซ้ำกันเลย
มาแล้ว ไซส์สิบโลนะครับตัวนี้
เอาอีกแล้วครับผม
ใส่หมา
เสียนพุดเอาอีกแล้วครับอันนี้ใหญ่กว่า
เอาใกล้กว่าเก้าจังน้อย
ใหญ่กว่าตัวนั้นจักน้อยหนึ่ง
อ้าวมีคนมองบัดนี้
ติดมองมานำ
อืม
มอง
<laughs> โอ้ย
ขาดมอง
อยู่บ่วะอยู่บ่วะโอ้ยหลุดโอ้ยข้าเปิดกล้อง <laughs> เซ็งเลยวะ <laughs> โอ้ย
มีแต่คนมาติดดัก
เว้ยนี่เด้ ว่ามันหลุดโอ้ยตัวน้อย
พ่อทางไหนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ามันมันหลุดมันตัวน้อย
เอ๊ะไอ้บ้า
โอ้ตกสิปากมันเนาะ
แต่พูดเอาอยู่ผู้เดียวครับมือนี่
ต้องเอาต้องเอาต้องเอาอยู่
เพิ่นย้อนลงไปแล้วเพิ่นดึงแล้ว <laughs> ป่าไม่ใส่นี่แหละครับ
ไม่แต่ใส่มินิ จะเอาอยู่พ่อ
เส้นพุทธเอาขึ้นมาอีกแล้วครับผม
ชิบหายอีกแล้ว ได้อีกแล้ว
<laughs> เส้นพุทธว่าตัวใหญ่ครับผมตัวนี้
โคตะมุตะมิ
ใส่สวย ตะมุตะมิโอ้ยนี่ครับผม ใส่งามๆเลย
ใส่
คำมืดครับผม ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเอาเรือขึ้นมาแล้ว เปิดเบิ่งผลงานดู เส้นพิษเก่งขนาดได้ครับมือนี่มานขนาดได้ พิษพิษเอกตัวพิษ
สู้ฮะ
น้องพีทนี่น่าจะได้หกตัวเจ็ดตัวครับผม ว้านี่ครับผมผลงานเฮาเดี๋ยวเราจะไปเทเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านอีกเทื่อนึงครับ ขึ้นมาฮอดบ้านแล้วครับผม นี่ครับผลประกอบการ นี่ละ ได้ซ้ำนี่ละ <laughs> เอาพอได้แบ่งกันไปลาบครับผม